สวัสดีครับผมต้นฮักกกอกนะครับ ก็มา
จะเยอะขนาดนี้
นะครับผม
โอ้ย
ก็มาช่วยขน
ปิดปากก็ไม่มีอยู่ที่ไหน
เอ่อ ต้นดอกไม้ลงต่อนะครับ ต้นเฟื่องฟ้านะครับ ลงต่อเลยนะครับ เดี๋ยวมาช่วยกันนะครับ เอฟ ซี นะ เดี๋ยวผมขออนุญาตไปช่วยก่อนนะครับ เอฟ ซี ครับ
ก็มากินนะ
ขอบคุณนะคะเจ็ดสิบไลค์
นี่นะคะ
ขอบคุณนะคะ
มือไม่ถึงนะคะ ดำดำค่ะ
ห้าสิบแปดแล้ว
ไลฟ์ปิดเหลืองค่ะไลฟ์ใหม่หนึ่งรอบนะคะ
มันติดเหลืองขึ้นใหม่นะคะ
ค่ะขึ้นใหม่อีกรอบนะคะ
ขอบคุณเช่นกันเด้อค่ะแปดท่านนะคะหนึ่งสามสี่แล้วนะคะ เดี๋ยวจะมาช่วยกันอีกนะคะ
ช่วยกันนะคะ
อืม
สวัสดีช่องสามนอของบอสด้วยนะครับ <laughs> ช่องสามนอของบอสลีอานะครับผม ทางสวิตพันธ์ลีอาจากนามช่องเจอเราบุคคลได้นะครับช่องสามนอนะครับ
มาต่อแถวแล้ว
ไม่หอมก็
ต่อแถวเพื่อนก่อนนะคะเอาต้นไม้ลงเข้ามากดไลค์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีครับผมช่องวัดสามนอนะครับเอาดอกไม้เลยนะครับผม
เป็นยาอิทธิชัยโย I love you อีกแล้วนะคะ
สองแถวเออสองแถวจะได้เร็ว
เดี๋ยวจะไปต่อคิวก่อนนะคะ
สวัสดีคุณพันนีนะครับ
ก็ให้หนุ่มๆทำทำกันอีกสักก่อนนะคะ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
สวัสดีช่องของนอรีอาช่องของสามนอของบอสด้วยนะครับ ช่องสามนอของบอสด้วยนะครับ ติดตามช่องคลิปโจด้วยนะครับโจต้องลงคนเดียวนะติดตามคลิปให้ด้วยนะครับ
ภาษาอังกฤษ ก็จันยาอิทธิชัยโยหนุ่ม
ทำไมคนดูน้อยจังช่องสามนอของบอสนะ
เอาบอกให้กระโดดเข้าไปเยอะ
คนเลยนะ
เอซีช่องของพี่เซนช่องของใครนะครับโดนไปช่องสามนอของบอสนะครับผม <laughs> โดนมานะครับช่องสามนอของบอสนะครับผมครับ
ๆโอ้จะมามายึดที่แม่เด้บัดนี้ นี่จะวางตรงนี้เลยครับ แม่แม่อย่าไปทางนู้นจากน้อย
โดนมานะครับผม เอฟซีของก้าโดนมานะครับผมช่องสามนอของบอสนะครับผม ของพี่เซนโดนมาได้ครับผมโดนมาช่องสามนอของบอสนะครับโดนมาให้หมดนะครับ
เดี๋ยว ขากล้องขึ้นก่อนนะคะ ขากล้องขึ้นก่อนนะคะ
ขยายอาณาจักรไม่หอมขยายขยายอาณาจักร
ขยายเลยนะคะ ขยายเลยนะคะ
กล้าเลือกเอาให้เลยขวดเลยนะกล้ายืนดู
กินเลยกินเลย อยากกินกินเลยลูก มีน้ำครกด้วย มัน ร้อนร้อนๆเลยกินเลยนะคะ กินเลยนะครับกินเลยนะคะ มองไปทาง เขาขน ดอกไม้นะคะ นี่ค่ะ
ช่องของก้าก็มานะครับผมช่องสามนอของบอสนะครับ
เอาดอกไม้ลงก่อนนะคะ
ช่องสามนอนะครับผม
ครับ เอฟ ซี อืม
ที่แม่หมอปีโป้คุณวันชัยกดให้แล้วคุณสมฤดี
ครับ แม่หมอปีโป้นะครับผม
นะครับ ต่อเลยต่อเลยต่อเลย รอบแรก
ต่อมานะครับผมช่องของบอสสามนอนนะครับผมต่อมาเลยครับติดตามด้วยนะครับใส่ลืมสองสิบ
คนเต็มแล้วนะครับเยอะแล้วนะครับผม
ก็รออยู่ตรงนี้นะคะ เก้าคนแล้วก็ขอบคุณมากนะคะ ของผู้ฟื้นก็สิบเอ็ดนะคะ ก็จะขนดอกไม้ก่อนนะคะ
โจยกจอก
โจ้ก็มาแถวนี้นะ
ฉายาท่านได้จะไหนมา
เอาเจ้าอยู่ตรงนั้นไป เออ เอามาตรงนั้นตรงนี้นะคะ อ้าวนี่ลูก
เร็ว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 อะ ทำไมเร็วแท้เขาวางไม่ทันเลย
เอาพี่เสือลงมาแล้วเหรอ ลงมา
FC ผมไม่เห็นพี่เสือ
อ๋อ
เห็นแต่กัปตัน
อ๋อใช่ไหม
เอาไปเอาไปอย่า ไม่เร็ว โอ้ทำไมสอง สองเลยนะคะ เอามาอันเดียวก่อนจู้เออ นี่แหละ
เบอร์สวัสดีคุณวิรัต
แม่หอมมาอยู่ตรงนี้แม่หอม มาอยู่ตรงนี้ต่อต่อต่อแม่อย่างนี้ไปให้จะใจ
คุณจิรนันท์นะครับคุณออปโป้นะครับสวัสดีนะครับ
จู้ เออ เราทำเป็นสองแถวนะลูก
แถวนี้ไม่มีสองแถวครับ สองแถวมาไม่ถึง
สองแถวมาเลยลูก
ครับผม
สองแถวมาเลยเออ
มาถึงไหมครับ
พี่เสือ
อ๋อรถเมย์มาไม่ถึงครับ
ช่องพี่เสือค้างช่องหนึ่ง
ฮะช่องผมอยู่ไหนเนาะ
มาเดี๋ยวผมทำให้ก็ได้
เดี๋ยวผมดูช่องผมหน่อย
ทำไมไม่ทำให้กัปตันค้าง
ไม่รู้ของพี่เสือมันค้างไง
เออทำให้กัปตันค้างเลย
ทำไงเนาะ
ช่วยกันตรงนี้นะ เดี๋ยวผมเปลี่ยน
ช่วยดูกล้องให้หน่อยนะคะ
มองไม่เห็นนะตรงนี้
ขยับมานี่บอก เออ
เออเออนี่มันชอบเป็นไง
ถ้าของพี่เสือหมุนไปที่กัปตันเลยนะครับ
เขามีสอบเครื่อง
เดี๋ยวเราปรับทำไมก่อน
เสือพาไปไปช่องป้าคำใสกกอกนะคะ
จำวิธีแก้
เพราะว่าของพี่เสือเยอะคนเยอะนะคะ กัปตันก็ไปช่องป้าคำใสกกอกหน่อยนะคะ ไปช่องหมวดฟื้นหน่อยนะคะ
เอาเปี้ยงกดคลิปให้พี่สาวหน่อย
ก็ของเสือเติมไปสามนอได้เลยนะครับผม
ใจ ดีมากเลยเนาะยูทูบบ้านสู้นะทุกคนนะ
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยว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 
ใช่ครับผม
จ้า
ยกกกอก
เร็วเลยครับ
รถลุงพันธุ์ผมเข้าไปช่วยไม่ได้นะเพราะว่าคนเยอะมากเลยไม่มีที่แทรกเข้าไปเลยเข้าไปก็
เร็วๆนะคะ เร็วๆนะคะ
มันจะยื่น
เร็วหน่อยค่ะ เร็วๆค่ะ
เพราะว่ารถคันก่อนรถของพี่พี่ลีอาผมก็ได้ไปช่วยแล้วนะ
ไม่ทันแล้วมันห่วงแต่นั่นนะ
ห่วงแต่กล้องไหลไม่ทันนะคะ อย่าห่วงกล้องนะคะทุกคนอย่าห่วงกล้องอ้าว
ช่องกัปตันยังอยู่นะครับ ทุกคน
ช่องของสามนอได้เลยนะครับสามนอของวัดลีอานะครับผม
อ้าวอ้าวไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
แม่คำใสมีร
ำ
จ้า
ไปเปลี่ยนชุดเลยครับ
ด่วนด่วน
เดี๋ยวไปแต่งชุดก่อนนะคะ โอ้ยมีลำ
ไปเลยครับไปเลย
ไปคำใสเดี๋ยวผมเทสเอง
เออไป ลูกหน้าที่
โอ้ยยอ
แม่ไม่ต้องคิดมากแม่เดี๋ยวรดน้ำยาก
เอาปิดไว้ลูกอันนี้
พี่ชิดไม่อยู่
กินแล้วก็ปิดไว้เลยใครอยากก็กินเด้อ
ระวังน้ำนะ
ไปลำก่อนนะคะเนาะ
เอาลูกพี่ชิดไปไหนเนี่ย
ไม่ทราบเหมือนกัน
เราไปลำกันก่อนนะคะ ดอกไม้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ
ลืมท่องคาถามาวันนี้
หมดแล้วจะหมดแล้วนะคะจะหมดแล้วโอ้
โอ้โหผมว่าทำไมส่งช้า
ทำไมอ่ะ
พี่นายขึ้นไป
อ้าว
อ้าวอ้าว
เอาเลยไหมเอาเลย เอาเลยใช่ไหมเอาเลย
ผมว่าทำไมส่งช้า
ป่ายนี้ทำไมถึงเร็วจังบอก
ครับ
ป่ายนั้นทำไมถึงช้าจัง
โอ้โหเสียชื่อหมดเลยพี่นาย
เสียชื่อ
เอาละสนับสนุนกัปตันโอ้เดี๋ยวพี่เจาะไปวางเลยไม่ไม่ทันเลย
โอ้โหคนหาพี่ชิดยังไม่มาเลย
อายุยืนเนาะ
ครับผม
เอ้าเอ้ายังอยู่เหรอมาแต่ใส่
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
ต้องสามนอของวัดได้เลย
ช่วยกันนะครับ
นะครับ เอฟ ซี
สวัสดี เอฟ ซี ให้โทษนะครับ
หมดแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับนี่นะครับ เอฟ ซี โอ้
ชาญชัยมาถึงแล้ว
นะครับก็เยอะแยะมากมายโอ้พี่ชันชัยต้นสุดท้ายพอดีโอ้ยโอ้ยนี่นะครับ เอฟ ซี ก็โอ้เยอะมากนะครับต้นไม้เยอะมากเลยนะครับ เอฟ ซี นี่นะครับ เอฟ ซี ครับ
เยอะจัง สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีอ่าได้ข่าวว่าจะกลับกทมเหรอ
ครับ ครับผม
โอ้เราไม่ได้กอดกันแล้วดิ
อืม
เดินทางปลอดภัยเด้อ
ขอบคุณครับนี่นะครับ เอฟ ซี ก็เป็นบรรยากาศตอนนี้เลยนะครับ เมื่อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้กับต้นฮักกกอกด้วยนะครับผม สุดยอดเลยนะครับ
เด็กเป็นเป็นเด็กกับเขาเหรอ เขาเป็นเด็กหนึ่งวัน
นี่นะครับผมขอบคุณมากนะครับ
ครับผม โอเคครับอ่ะเราขนกันเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ
โอ้ยเหนื่อยมากเลยใช่ไหมครับพี่ชาญชัย
ตอนนี้หายใจไม่ออก
โอ้โห
ขอกินน้ำหน่อยได้หน่อยได้ไหมเออต้นไม้ลงตั้งสองต้น
โอ้โหนะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับ แล้วก็อย่าลืมสนับสนุนผลิตภัณฑ์ ที พี Skin นะครับ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น ที พี Skin ไลแม็ก รีอาชามาดิพีทนะครับ กาแฟกกอกรูทีนแซดใบมั่งมียงเหิง แล้วก็ รูทีนแซดใบมั่งมีด้วยนะครับ แล้วก็รายนี้นะครับก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับผม